เปิดศักราชใหม่ของการสื่อสารที่รวดเร็ว ฉับไว เมื่อก้าวสู่ยุค 4G เทคโนโลยีที่เจ้าของธุรกิจต้องรู้ทัน ร่วมเก็บทุกรายละเอียดของ 4G ในงานสัมมนา Welcome 4G เทคโนโลยีเติมเต็มชีวิต จุดประกายธุรกิจใหม่ เจาะลึกทิศทางอนาคตของ 4G พร้อมส่องโอกาสแจ้งเกิดธุรกิจใหม่ และเปิดใจ CEO ของผู้ให้บริการเครือข่ายทั้ง 5 ราย เกี่ยวกับทิศทางของตลาดโทรคมนาคมไทย วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2559 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ โรงแรม เอ 31 ถนนสุขุมวิท สำรองที่นั่งฟรีได้ตั้งแต่วันนี้ที่เว็บไซต์ MGR ออนไลน์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 026294488 ต่อ 1140 สนับสนุนโดย